สีขาวมุกสวยๆเกียร์ออโต้ด้วยกระบะขับเปิดได้ยกสูง Hi Lander ผ่อนอยู่ใน rate เบาๆ เก้าใบเทา เอาไหม มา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 ดูกันกับคันนี้เลย Isuzu D-Max พันเก้าร้อย ซีซี Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า มาในตัวยกสูงสวยๆ สีขาวมุกหล่อๆมาในส่วนของด้านหน้ามีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light ส่องสว่างยามการเดินทางสวยหรูดูดีมากมาย ระบบความปลอดภัยดิสเบรกคู่หน้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ มีบันไดข้างเรียบร้อยพร้อมใช้กับกระบะยกสูงไมล์น้อย สี่หมื่น โลเท่านั้น เกียร์ออโต้สวยๆ กริบๆ ใหม่ๆ ภายในเป็นเบาะ Coolmax เบาะสะท้อนความร้อนกริบๆ ใหม่ๆ ซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเกียร์ออโต้ขับสะดวกขับสบาย พวงมาลัย multifunction ไมล์น้อย สี่หมื่น โลเท่านั้น มีประวัติดีเช็คศูนย์ทุกระยะเอาไหมใครสนใจอยากได้ขับเปิดได้จัดไปได้เลย ในส่วนของด้านหลัง liner ใหม่ๆ ไม่เคยบรรทุกอะไร ในส่วนของด้านท้ายมีกล้องถอยหลังมาพร้อมใช้หล่อๆแบบนี้กับตัว Z น่าใช้ใครกำลังตามหาแคปเปิดได้จัดคันนี้ไปได้เลย นั่งได้บรรทุกได้กับตัวโฉมใหม่ใครกำลังตามหา D-Max เกียร์ออโต้ยกสูงผ่อนเบาสบายจัดคันนี้ไปได้เลย พี่ๆท่านใดที่ต้องการตัดสดอยากได้รถสวยรถดีเอาไว้ใช้งาน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจัดไปได้เลย รถสวยที่มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีให้ อยากได้รถ D-Max ตัวยกสูงไมล์น้อย สี่หมื่น โลเกียร์ออโต้แคปเปิดได้จัดคันนี้ไปได้เลย พบกับรถสวยรถดีมีใบรับประกันและการันตีกับที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์แล้วพบกันนะคะ